ชาย
จ้ะ
แล้วหญิงสูงมาก
เออ อะไรนะ
น่ากลัวไม่กล้าเล่นว่ะ
อะไรนะ
แค่
ได้ดิเล่นได้หมด
สะใจคนดู
เอาแล้ว
คนเล่น
มันแล้วแต่ว่าถ้าเอิร์ธฝึกไปเรื่อยแล้ว speed เอิร์ธดีขึ้นใช่ไหมเขาก็จะให้เอิร์ธ
ติดกันได้
เต้นแรงอยู่แล้วแหละ
นิดหน่อยมันก็มันไม่ขา
ยังไอเต้น
เพราะว่า
เต้น
รอบสองพยายาม
ก็แรงระดับนึงแต่ว่ายังไม่ได้ใส่พวกแบบเอ๊ะโอ้ยว้าวอะไรอย่างนั้น
รอบแรกสูงมันคงลำบากมันเอียงไหม
คนไม่มี
มันไม่ค่อยเอียงแต่มันก็มันดูแบบมันยังแบบ
ไม่แรงไม่บ้าง
มันไม่ทันได้ใส่ไม่ใส่ตัวยัง
ก็คือกักไว้นิดนึง เพราะกลัวมึนหัวจริง
บอกไม่ได้หรอ
มันเหมือนเขาซ้อมอ่ะคือแบบ
ก็รอบแรกเขาไม่ให้ร้องเพลง รอบแรกเขาให้ร้องก่อน รอบสองครูก็เลยไปร้อง เปิดตัวข้างบนโอเคป่ะ
แค่เป็นของแล้วก็
ไม่ได้เปิดหน่อย
บนแรง
บนเตะใช่ไหม
พอ
ตัวนี้มาบอก
พอ
อย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่า ชอบเบา
มือกีตาร์เขาเล่นด้วยป่ะ
ชอบ
ด้วย
นี่เขาแบบ
อันนี้เลยอ่ะไม่เบา
<laughs>
จะบอกว่าเขาติดชาร์จประจำบ้านนะแล้วต่อไปจะมีชาร์จคน
เนี่ยดูใช่ป่ะ
ไม่ได้ดูพอแต่ ที่เจอหน้ากัน
ไม่ได้ดูใช่
ซันเกอร์ ซันเกอร์
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะกล้าเล่นอ่ะ
พี่รู้สึกหนุกมากนะ
บัวเลย
เส้นเฉยๆชอบไป
เฮ้ย
ไม่ใช่บัวลอยนะบัวเลย
ได้หมุนไม่ได้หมุนไม่ได้
หมุนดิ
ไม่เหรอ
เนี่ยเหงื่อออก
หนุ่มว่าไง
ไม่น่าหรอ
คุณหนุ่มว่า คุณหนุ่มว่า ไหวไหมลูก
ไม่คือไหวไหมนี่ไม่ใช่เหนื่อยไหมนะแต่ไหวไหม
อย่างเงี้ยไหวไหม
ไหว
ซันเกอร์เฮ้ยอันนี้ติดชาแล้วอ่ะ
ซานแกแล้วไม่ได้เกิดธรรมดาเป็นซานแกเออ
กระเอิดแม่อะไรนะ โอ้ยอะไรนะ
ไหวใจ สลาย
ท่อนนั้นอ่ะ
มีรถเก๋งขี่ก็เข้าที่ดีดอกค่อยค้นมันนอกคือค่อยค้นมันนอกคือสิบอกกล้าแอบอีก
ชอบเขาไม่
ค่อยต้องเอ้ยอย่างเงี้ย
ไป ทำไมโมโหใครมา
อย่าลืมแม่
แม่
เออ
แม่โมโหใครมา
แม่
เนียนมา
แม่แม่
เออต้องแม่นี้
แม่โมโหใครมาเป็นตำราให้ลูกแข็งแรง
เอาลืมตัวเลยแม่ โมโหทันทีพอเวลาลืมตัว
แม่
พี่ไม่ได้ทำ
ร้อย
บัวลอย
ติดสำเนียงไอ้นี่แล้วอ่ะพอไปร้องเพลง
ไม่พอร้อง
คนเดินที่ดูเยี่ยวไกลตลอด
ดูเยี่ยวไกล
เยี่ยวไกลตลอด
เออเห็นไหมที่ไบร์ทบอกว่า
สักวันจะเป็นไอ้ไม่ของไอ้ไบร์ทนี่สักวันจะเป็น
ไม่ว่าแต่คนอื่นแต่ของเอง
ควันยางควันไฟ
ยังไงแล้ววะ
เอ้า
เหนื่อยสักเท่าไร
เอาของจริงเอาจริงๆร้อง
กินไปสองถ้วยแล้ว
เหนื่อยสัก
จริงเหรอ
เท่าไร
สองถ้วยเลยเหรอ
เห็นไหมเขาว่า
ปกติ
ไม่มีแล้วอ่ะ
ไม้จะออกไม้จะหลบอยู่ในมุมอีไม้ออกไหม
ใช่
หลบในมุมไม้
สักวันที่30สักวัน
สักวันจะเป็น
เอาแบบไม่คิด
สักวันจะเป็นอย่างฝันไฟ
อันนี้คิดอันนี้คิดท่อนแรกของมันสักวันจะเป็น
เป็น
ไปร้องเพลงเหมือนพี่ปอด อันนี้ป่ะ
จะเป็นอย่างฝันไฟ
หลายเพลง
จะทำให้เคย
มันคล้ายๆอ่ะชอบอ่ะ
หลายเพลงนะคุณไปอ่ะ
มันเหมือนจะขึ้น
จะจะยืนตะโกนให้ถึงแต่มันเสียงมันอย่างฝันไฟไป
ไปร้อง
เขาก็จะ
ร้องเหมือนไปร้องแบบร้องทิ้งคำอ่ะ ไป
ไป
หลายทีแล้วไปชอบร้อง
เอาใหม่ดิใช่ไหม
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเท ใจ
ใจไม่ใช่
ใจ
เสียงแบบยังไงวะเสียงในคอมันเรียกเสียงอะไรวะ
สักวันเอา
สักวันจะเป็นอย่างฝันไฟ จะทำให้ได้
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ
ไม่เพื่อนธรรมดา
ไม้มันติดหูที่เนส
ไม่รู้อ่ะมันกลายใจ
ทุ่มเท
กายกายหรือว่ากลาย
กายกายร่างกาย
แกร้องนี่ร้องนี่ร้องนี่สักวันเฮ้ยเหนื่อยแล้วเท่าไหร่
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ